เอา
พึ่ง
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็วพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับใจเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะครับ <laughs> มาวันนี้นะครับเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับแต่ยังอยู่ที่ค่าย PG Slot นะครับวันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับกลับมาหาอีถ้ำกันบ้างนะครับช่วงนี้รู้สึกว่า จ่ายดีนะครับเล่นไปได้รอบที่แล้วก็แตกดีเหลือเกินนะครับในกลุ่มก็มาเรื่อยๆนะครับสาวถ้ำดูดีกว่าเกมใหญ่ๆเกมอื่นนะครับช่วงนี้ก็มาในทุน 1,438 บาทนะครับพันกว่าบาทเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่นะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยแล้วก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP และก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับค่ายละ4เกม7รอบไอสัตว์พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับก็แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าการแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตนิดนึงสล็อตเนี่ยมีได้มีเสียอยู่แล้วอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยที่สำคัญ และในกลุ่มอยู่กันเยอะนะครับ 2,000 กว่าคนไม่เหงาไม่เหงาดีกว่าปั่นคนเดียวแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยกูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> มานะครับกลับมาเจอกับอีทัมกันหน่อยไป bet 10ก่อนพันกว่า เล่นครั้งที่แล้วแตกมา 5,000 กว่านะครับ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมไหนมาดีก็ต้องเล่นนะครับเพื่อนๆน้ำขึ้นรีบตัก พวกมึงเล่นเพื่ออะไรอ่ะนะครับลองคิดดู พูด bet 10ปั่นก็ปั่นได้กูไม่อยากให้เสียเวลานะครับทุนมาแบบนี้ซื้อดีกว่า ถ้าทุนหลักร้อยสมควรปั่น แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับเพื่อนๆกูอยู่ที่ทุนวะเล่นเกมอยู่ที่ทุน ฮึบ bet 10นะครับทุนวันนี้พันกว่าไม่มากไม่โอ้ย โอ้กว่ากูเคยซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่ารอบนอกมาโอเคเลย อุ้ยลุ้นฟรี มาไหม มาป่ะ โอ้โหไม่มาซื้อไม่พอ ซื้อไม่พอ แม่งเสียดายลายสวย มารอบนี้20 1,000ไป นะครับเพื่อนๆ ซื้อได้นึกว่าจะเข้าฟรีเมื่อกี้ไอสัตว์เฉียดนิดเดียว ไม่งั้นได้ของฟรีเลยเพราะเกมนี้ไม่ยากนะครับเข้าฟรีง่ายง่ายมากๆเลย มา10หมุน จ่ายไหม ที่สุดของสาวตั้มคือในเกมเนี่ยส่วนใหญ่เกลือนะครับเพื่อนๆอุลายนี้สวยอยู่ โอ้ขึ้นกระดานคอมโบไม่ต่อสนใจที่เกลือคือในเกมนั่นแหละนะครับตัวแปรสำคัญเลยฟรีเกมสาวถ้ำอุ้ยเค วาย10ตกไหม โอ้โหขาด10 5หมุน โอ้โหตัวนี้โคตรเกลือ194ไอสัตว์3หมุน G จะเจปั๊บเป้เฮ้ย384นี่หน้าฟ้า10 700กว่าแล้วตอนนี้คอมโบ404ต้องแบบนี้ดิ ซื้อไป1,000เฮ้ย614แล้วแม่งก็ยังเกลืออยู่ <laughs> ตอนนี้บวกมา200ไอ้สัตว์ โอ้คูณ22สูงสุดอุ้ยลุ้นในฟรีมาไหม ถ้ามานี่สวยเลยนะ มาบะเอ้าท่องเอาไว้ในใจแบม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 โอ้โหในฟรีพวกมึง โอ้ยมาเกมนี้ไม่ยากเหมือนกันนะครับในฟรีเจอบ่อยเจอบ่อย เอ้า เฮ้ย โอ้โหในฟรี2รอบ โอ้ย โอ้โห รวมกัน30หมุนนะครับตอนนี้ โอ้ย ฟรีแล้วอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห4รอบ โอ้โหตอนนี้40หมุน จ่ายหน่อยก็ได้โอ้โหตอนนี้23หมุนนะครับตอนนี้ โอ้โหตั้งแต่เล่นมาครั้งนี้สุดๆแล้วในฟรีโอ้เกือบได้อีกไอ้สัตว์ เอ้ย จ่ายหน่อย โอเค โอ้มีสิทธิ์แตกเละเลยนะถ้าจ่ายดีๆ19หมุน โอ้โหคันหน้าม่วง โอเค มา224 10โอ้โหขาด10 10มาจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยไอ้สัตว์ว่าวเยอะมากเลยตอนนี้ โอ้โหตอนนี้คูณ32เพื่อนๆ โอ้โหเจไม่มานะวะ14หมุน ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะจ่ายไม่รุนแรงเลยโอ้โหดูดิมาดอกต่อดอก โอ้จะเสียของไม่กลัวเสียของเลย1,200โอ้โหดอกนี้แรงหน่อย 1296นะครับเมกะมันต้องเมกะอยู่แล้วตอนนี้คูณถึง38นะครับเหลือ33หมุนมันจะใจจะเจปั๊บเป้เค ต้องจ่ายแบบนี้ดิหน้าฟ้าโอ้โหขาดฟ้า ไม่งั้น 4-5 พันดอกนี้ โอ้ตอนนี้ 4,800 ยังถือว่าเบาอยู่นะครับเพื่อนในฟรี4รอบอะ ไม่ได้ปะ โอ้โหเกม โอ้โห เอ้ย โอ้โห ว้าวเยอะอะ ว้าวเยอะอะเพื่อนๆ เอ้ยนั่นคือโหเกือบลุ้นในฟรีอีก756ตอนนี้ 5,600 นะครับเพื่อนครึ่งหมื่นไปแล้วจะเจปั๊บเป้ ยังไงต่อเค วายยังไง โอ้โหไอ้เหี้ยเสียของ โอ้โห มีแต่ตัวเบาทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อน หรือ7หมุนตอนนี้คูณ50โอ้โหเกม เป็น perfect game มากถ้าตาดีๆกว่านี้ โอ้ย4หมุนโอ้โหนิ่งเลย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ว้าวรัวๆว้าวแล้วว้าวอีกโอ้โห จบที่คูณ50จบที่ 5,812 นะครับเพื่อนๆ โอ้ตั้งแต่เล่นเกมมาตั้งแต่เล่นอีทัมมานะครับเพื่อนครั้งนี้สุดๆแล้วฟรีในฟรี4รอบ40หมุน โอ้โหยางหุดเลย แต่แม่งโคตรเสียดายนะครับเพื่อนว่าวเยอะมากเลยว่าวโอ้โห เป็น20ได้มั้งนะครับเพื่อนจ่ายไม่เท่าไหร่ถือว่าเบามากๆโอ้แต่ว่าถ้าเทียบกับทุนเราก็กำไร5เท่านะทุนพันตอนนี้ 6,000 นะครับแตกมา 5,800 ถือว่าโอเคแล้วแต่เสียดายไปหน่อย นะครับเพื่อนถือว่าเสียของเยอะเลย โอ้โหฟรีแล้วฟรีอีกนะครับฟรีจนติดบั๊กโอ้โหไม่รู้อะไรวันนี้อีทัมมาแปลกๆมากนะครับ แล้วก็ตั้งแต่เล่นอีทัมมาครั้งนี้สุดๆแล้วนะครับเพื่อนแปลกที่สุดเลย โอ้โหแตกได้สะเดามากอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ